แบม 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 ตะเกียงวิเศษเกมที่แล้วผมใช้ไป2ทีเดียวเองผมเหลือ2ทีผมขอเอามาใช้เกมนี้ได้ไหมสักทีหนึ่งก็ยังดี สักทีหนึ่งก็ยังดี ลงไปผมก็แพ้ถูกไหมผมถือไว้แล้วกัน รอบนี้ครูบอลลงไปก็แพ้อีกถูกไหม ผมก็ถืออีก ไอ้นี่2ตัวนี้เข้มแข็งเลยนะเข้มข้นเลยนะรอ triple ด้วย ได้นะได้อยู่ ผมก็จะมีปีศาจทั้งหมด3ตัว ทิ้งเลือดเป็นสตาร์ทอัพเลย burn เลือดทิ้ง ตัดเมอร์ล็อกทำลายไล่เวท ไล่เวท16ใบ16ใบเองอ่ะพี่น้อยยังเลย
บอกว่าอเวจีบิดเบี้ยวว่าอเวจีบิดเบี้ยวบิดเบี้ยวไม่ใช่อากาศบิดเบี้ยว
อนาคตมาถึงแล้ว
แจ๋วปรับปรุงร้านกันหน่อย
โอโอ โอโอ เป็นไปได้ เป็นไปได้โอโอแพ้ เอ้ย
แจ๋ว
ทำไมมีแบบ ไอ้นี่กันทุกคนเลยวะ อาการมันเป็นยังไง
ข้างนอกเป็นไงบ้างอะ นี่ใช่ไหมที่เจ้าต้องการ
แป้ม
ไม่ใช่อากาศบิดเบี้ยว
แสงสว่างละทิ้งที่นี่แล้ว
โอ้โอไอ้นั่นก็เข้ม ไอ้เชี่ยนี่ก็เข้ม ไอ้เชี่ยนี่ก็เข้ม ผมได้นาร่าแน่เลยถ้าอย่างงี้ นาร่า2ใบ
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
พอดีเปี้ย
แสงสว่างละทิ้งที่นี่แล้ว
อยากจะ up tier จังเลย สัก turn แล้วกัน
เด็ดดวงมาก อยากรู้แล้วว่าจะเป็นยังไงต่อ
โอเอลลี่ ครับ เวลบอลยังไม่มีเลย ไอ้นี่เวลบอล
ฉลาดเลือกนั้นเนี่ย ก็ชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้ อย่าบอกใครนะ ข้าเชียร์เจ้าอยู่
มันจะได้ใครวะได้กีกี้อ่ะ <laughs> ได้กีกี้อ่ะ ไม่หรอกน่าจะได้นี่คาบานิกะ
เมื่อกี้สุดยอดเลย กดดันต่อไปนะ เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา นี่ใช่ไหมที่เจ้าต้องการ
บอร์ด turn 8ผม ดูดีเลยดูดีมีสถุนเลย ผมกลัวผมไม่ได้ใช้ hero power ผมกดแม่งทุก turn เลย อ้าว ไม่ตาย กลายเป็นว่าอดนี่เลย เลือดเขียวอยู่ตัวเดียวเลยไม่โดนตบเลยไม่โดนเลย มันมีเหตุผลให้ผมอัพขึ้นไปไหม
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
มันก็มีอยู่แหละ
กองทัพเจ้ายิ่งใหญ่น่าดูเลยนะเพื่อน ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ พร้อมให้บริการเต็มรูปแบบ
38เลยนะ ได้ตัวใหญ่เลย ก็น่าจะเหมือนเดิมปะ คาร์บอนิกก๊อปปี้ตายตัวเดียว ไม่ได้สเปลอีกแล้ว ไม่ได้สเปลอีกแล้ว
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
ฟอนต์ก็ดี
เล่นใหญ่เข้าไว้ไม่งั้นก็แพ้กลับบ้าน
เกาะเลยโอ้
อนาคตมาถึงแล้ว
เอามาทำไมอ่ะ
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ
โอ้โหอันนี้เป็นครูบัว มันอาจจะใหญ่ก็ได้นะ โอ้ถ้าอย่างนี้จะตุ้มๆต่อมๆนิดนึง เพราะว่า เฮ้ยน่าจะได้นะ โอ้โห โอ้โห triple โอ้ น้อย
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
โล ลงอันนี้ก่อนซื้อนี่ไหม ผมอยากจะ triple ใส่นี่ ซื้อนี่โอ้โออันนี้ก็ triple อ่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ลงไปเลย อ่ะ
โอ้โหก้าวหน้าใหญ่แล้ว ถ้าเป็นข้าก็จะเลือกเหมือนกัน กองทัพเจ้ายิ่งใหญ่น่าดูเลยนะเพื่อน เสีย minion ไปได้ทองมา เจ้าทำ triple ได้นะ โอ้โหก้าวหน้าใหญ่แล้ว
อืม โอ้โอ ผมได้ไอ้นี่ปะเนี่ย ไม่ผมได้ไอ้นี่ วนกลับมาที่นี่10อ่ะ เฮ้ยถ้าได้เกาะก็ยังไหวอยู่ ถ้าได้เกาะก็ยังไหวอยู่ ผีผีผี
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
คาร์บอนิกอีกแล้ว นกอ่ะ หายสองหัวนี่ นก หายสอง โล
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
นี่ ไม่ได้หรอวะ ไอ้นี่มันจะได้ ป่าวะ งับงับเจบีวัตตับ จะได้สเปลนี่ ไอ้นี่ค่อยงับที่หลังงับไอ้นี่ก่อนเนี้ย งับไอ้นี่ก่อน มันจะตายไหมวะ
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
ไอ้นี่ไม่ตายก็ เฮ้ยตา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 ย ตายไหมแล้วผมตายไหมวะ <laughs> แล้วผมจะตายไหม โอ้โหมันไม่มีซัมมอนเลย ตัวแรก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  ตัวแรก โอ้โห ไม่ตายเลย ไม่ตายเลย
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
ถ้าอย่างนั้นผมต้องไอ้นี่วะ
เอาเลยจ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
ผมต้องหา ไอ้นั่นมารอ นกก็ดีนะแต่ว่า ไอ้นี่คงไม่ได้อยู่แล้ว
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
นิวเซา
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
โอ้มันมีกุ๊กไก่ ไก่ไก่ ไก่กุ๊กไก่ ไก่เท่าไหร่400ตบกุ๊กไก่สิ ตบกุ๊กไก่เร็ว โอ้โหตบกุ๊กไก่เร็ว ตบตัวหน้าเอ้ยนะอย่าให้มันมีความหวัง <laughs> อย่าให้มันมีความหวัง เอาความหวังออกมาจากมันซะ
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
โอ้โอเอาความหวังออกมาจากมันซะ
นี่ใช่ไหมที่เจ้าต้องการ
ชิปหาย ทำไงดี ฉันจะทำยังไง ชิบหายแล้ว
กองทัพเจ้ายิ่งใหญ่น่าดูเลยนะเพื่อน
โอ้
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
เอาถอนออกเงี้ยเหรอ
ถ้าเป็นข้าก็จะเลือกเหมือนกัน
เอ้
ตัวข้าอุ่นได้ที่
เด็ดดวงมาก อยากรู้แล้วว่าจะเป็นยังไงต่อ
1 2 3 4 5 3 4 5 6 7
ฉลาดเลือกนั้นเนี่ย ทำดีแล้ว ทำต่อไปนะเพื่อน
ประเด็นคือผมมีพิษแค่ตัวเดียวแค่นั้น แบม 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 อ๋อเจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรให้เธอเคืองโกรธ